วันนี้เราจะมานำเสนอรายงานผลการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2564 โครงการการส่งเสริมความสามัคคีในชาติด้วยการสร้างสรรค์องค์ความรู้ทางศิลปะและวัฒนธรรมครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่รับผิดชอบการดำเนินโครงการโดยสาขาวิชานาฏศิลป์ไทย ร่วมกับสาขาวิชาดนตรี สาขาวิชาภาษาไทย สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และร่วมกับหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษา ภายนอกมหาวิทยาลัยอีกเป็นจำนวนมากครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน การอยู่ร่วมกันในสังคม มีความคิดเห็นที่แตกต่างด้วยระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย ประชาชนในชาติสามารถแสดงความคิดเห็นของตนได้อย่างอิสระบนขอบเขตของกฎหมาย ซึ่งอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ในบางกรณีจากความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเสริมสร้างและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความสามัคคี รักแผ่นดินถิ่นเกิดนั้นเป็นสิ่งจำเป็น โครงการการส่งเสริมความสามัคคีในชาติด้วยการสร้างสรรค์องค์ความรู้ทางศิลปะและวัฒนธรรม จัดขึ้นเพื่อยกระดับกระบวนมโนทัศน์ของบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและนักศึกษา ในการแสดงออกซึ่งความสามัคคี และความรักในสถาบัน ชาติ ด้วยมิติทางศิลปะและวัฒนธรรม ได้แก่ องค์ความรู้ทางนาฏศิลป์ องค์ความรู้ทางดนตรี องค์ความรู้ทางด้านภาษา และการพัฒนาองค์ความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม ไปสู่การสร้างสรรค์สื่อสารสนเทศให้ทันสมัย และเข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้น อีกทั้งยังถือเป็นการเปิดโอกาส การฝึกสร้างสรรค์งานแสดงในเชิงประดิษฐ์ ฝึกการรังสรรค์บทประพันธ์ด้วยภูมิรู้ทางภาษาไทย ปลูกฝังให้เป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาพันธุ์ใหม่ ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ มีคุณค่าต่อครอบครัว และท้องถิ่น ตลอดจนเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการบูรณาการการเรียนการสอนกับการพัฒนาท้องถิ่น ในการดำเนินโครงการนี้ประกอบไปด้วย 5 กิจกรรมด้วยกันนะครับ เราไปดูกิจกรรมที่ 1 กันว่าเราดำเนินโครงการไปในทิศทางใด กิจกรรมที่1นะครับเป็นกิจกรรมที่พูดถึงเรื่องการสร้างสรรค์การแสดงครับ ในการสร้างสรรค์การแสดงของเราในครั้งนี้นะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่างสาขาวิชาดนตรี และสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับผมเพื่อสร้างสรรค์การแสดงด้วยประเด็นความรักและความสามัคคีในชาติครับ โดยการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นโคราชของเรานี่แหละครับ มาสร้างสรรค์เป็นการแสดง ในการทดลองสร้างสรรค์การแสดงในครั้งนี้นะครับผมเราได้นำนักศึกษานะครับ สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย เป็นผู้ร่วมในการทดลองจำนวน 12 ท่านครับ ได้ผลลัพธ์มาเป็นงานนวัตกรรมสื่อสร้างสรรค์ทางการแสดง ชุดรำโทนโคราชสามัคคีครับ
สามัคคีนี่คือพลังวิเศษทำให้ประเทศสุขีเรื่อยมา ทั้งบ้านทั้งเมืองเองอยู่เย็นเป็นสุข สงบปลอดภัยไร้ทุกข์มาแต่ปู่แต่ย่า ย้อนสามัค
ครับผมเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นการรายงานการดำเนินกิจกรรมที่ 1 ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการดำเนินงานกิจกรรมที่2นะครับในโครงการของเรา กิจกรรมที่2นะครับคือกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ การสร้างสรรค์งานนาฏศิลป์เพื่อเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในชาติครับ ซึ่งการดำเนินโครงการนี้นะครับเป็นกิจกรรมการอบรมที่เราเปิดโอกาสให้กับนะครับบุคลากรทางการศึกษานักเรียนและนักศึกษาผู้ที่สนใจนะครับในการสร้างสรรค์งานนาฏศิลป์นะครับในประเด็นความรักและความสามัคคีในชาติ ซึ่งเราได้รับการตอบรับนะครับจากผู้สมัครเข้าร่วมอบรมเป็นจำนวนถึง 300 กว่าท่านเลยนะครับ ในการอบรมครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคณะวิทยากรภายนอกนะครับ ผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ ได้แก่ท่านอาจารย์วิลาวัณย์วัชรกิติศักดิ์ครับ และอาจารย์ติยพันธ์ประพันธ์วิทยา นอกจากนั้นนะครับเรายังมีคุณครูอีก2ท่านนะครับ ที่มามอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าทำผมนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์งานนาฏศิลป์นะครับผมนั่นก็คือคุณครูวิทยวัฒน์สันโดษและคุณครูณัฐวุฒิหงลอยนะครับ พร้อมด้วยการนำเสนอตัวอย่างการแสดงนะครับ จากคุณครูอมรศักดิ์แววโคกสูงครับ กิจกรรมที่ 3 ของเรานะครับ ก็คือการอบรมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ กระบวนการเผยแพร่พัฒนาต่อยอดงานนาฏศิลป์พื้นบ้านโคราชเพื่อเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในชาติครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเราสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการอบรมนะครับทางด้านการสร้างงานและการต่อยอดงาน นวัตกรรมที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ให้กับนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ก่อนที่จะออกไปฝึกสอนในสถาบันต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรภายนอกนะครับ ผมได้แก่อาจารย์วิลาวัณย์วัชรกิติศักดิ์ครับ อาจารย์ติยาพันธ์ประพันธ์วิทยา คุณครูนิพัฒน์อารยวิจิตรคุณครูณัฐสิทธิเสือนะครับ และคุณครูณัฐวุฒิหงลอยครับ ซึ่งคณะวิทยากรเหล่านี้นะครับ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสอนนะครับ ทั้งด้านการสอนในห้องเรียนและการสอนในเชิงปฏิบัตินะครับผม นอกจากนั้นเรายังได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรภายในมหาวิทยาลัย คณาจารย์สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยครับ สำหรับการดำเนินโครงการของเราในกิจกรรมที่ 4 นะครับ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องการรังสรรค์งานกวี สร้างสรรค์วรรณศิลป์เพื่อเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในชาติครับ ซึ่งการดำเนินกิจกรรมนี้นะครับ เราได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์นะครับ สาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ ในการดำเนินโครงการครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดประกวดนะครับในระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษานะครับในการสร้างสรรค์งานวรรณศิลป์ในหัวข้อการเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในชาติครับสำหรับกิจกรรมที่4นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวรรณศิลป์จำนวน3ท่านครับท่านแรกคุณไพวรินทร์ขาวงามศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2558 และกวีซีไรส์มากั้นกล้วยปี 2538 ครับ ท่านที่2นะครับคุณเรวัตพันพิพัฒน์กวีซีไรส์แม่น้ำรำลึกปี 2547 ครับ และท่านสุดท้ายนะครับคุณนางคารจันทาทิพย์กวีซีไรส์หัวใจห้องที่ 5 ปี 2556 และกวีซีไรส์ระหว่างทางกลับบ้านปี 2562 ครับในการประกวดครั้งนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือจากนักเรียนนักศึกษาสถาบันการศึกษานะครับในจังหวัดนครราชสีมาเองและในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นจำนวนมากนะครับ
รังสรรค์วรรณศิลป์พิสมัย จรรโลงใจ ให้ไทยรักสมัครสมาน สร้างบ้านไทยให้สุขสันต์นิรันดร์กาล เร่งผสานเสริมรักสามัคคี
ครับผมในการดำเนินโครงการกิจกรรมสุดท้ายของเรานะครับก็คือกิจกรรมที่5ครับกิจกรรมที่5คือการผลิตนวัตกรรมสื่อสารสนเทศสื่อสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมความสามัคคีในชาติด้วยมิติทางศิลปกรรมครับ ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้นะครับเราได้ประชุมนะครับวางแผนและการดำเนินงานนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับ ในการผลิตสื่อสร้างสรรค์ในครั้งนี้นะครับเราได้ไปถ่ายทำนะครับยังสถานที่ต่างๆในจังหวัดนครราชสีมานะครับผมถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครราชสีมาในอีกมิติหนึ่งนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับจะเข้าไปติดตามชมนะครับสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมของเราในครั้งนี้นะครับในชื่อชุดการแสดงที่ว่ารำโทนโคราชสามัคคีนะครับผมทุกท่านสามารถเข้าชมได้ทางสื่อ YouTube นะครับผม จากกิจกรรมทั้ง5กิจกรรมที่เราได้ดำเนินงานไปนะครับทำให้เราได้ผลลัพธ์ของโครงการดังต่อไปนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานผลการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับของโครงการการส่งเสริมความสามัคคีในชาติด้วยการสร้างสรรค์องค์ความรู้ทางศิลปะและวัฒนธรรมของสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในปีงบประมาณ 2565 หวังว่าเราคงจะได้กลับมาพบกันนะครับสำหรับวันนี้กระผมดร.ชุมพล ชนะมาขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ